ทนคิดถึงไม่ไหว หนุ่มศรรามกลับมาติดตามติ๊กเหมือนเดิมแล้ว บรรดาแฟนๆ ต่างจับตามองสำหรับครอบครัวของหนุ่มศรราม และอดีตภรรยาอย่างติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ที่ล่าสุดทางติ๊กได้ออกรายการเคลียร์เรื่องหนี้สินว่ายังคงเหลือหนี้สินอีกประมาณ 3.5 ล้าน และขอโอกาสทำหน้าที่แม่ของลูก ซึ่งก่อนหน้านี้เวลาที่หนุ่มศรรามลงคลิปของน้องวีจิ ก็ติดแฮชแท็กอดีตภรรยาเพื่อให้เห็นน้องวีจิด้วยกัน แต่หลังจากที่ติ๊กไปออกรายการล่าสุดได้เปิดใจยอดเงินที่แท้จริงที่หนุ่มศรรามให้รายเดือน หนุ่มศรรามไม่แท็กชื่อติ๊กในอินสตาแกรมอีกเลย และภายหลังจากที่ศรราม ไม่ได้แท็กอินสตาแกรมของอดีตภรรยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ หนุ่มศรรามก็ได้เลิกติดตามอินสตาแกรมของสาวติ๊กอีกด้วย และในขณะเดียวกันติ๊กก็ยังคงติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มศรรามเหมือนเดิม และล่าสุดหลังจากที่สาวติ๊กเริ่มตั้งหลักได้และเริ่มมีคนมาจ้างงาน สาวติ๊กก็ได้เริ่มกลับมาโพสต์ในอินสตาแกรมของตัวเอง และภายหลังจากที่ติ๊กเริ่มมีงานเข้ามาแล้ว หนุ่มศรรามก็ได้กลับมาติดตามอินสตาแกรมของติ๊กอีกครั้ง เชื่อได้เลยว่าหนุ่มศรรามอาจจะอยากให้ติ๊กปรับปรุงตัว และพร้อมที่จะเป็นกำลังใจเพื่อที่จะให้ติ๊กและตนเองได้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงแน่นอนค่ะ ทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณหนุ่มศรรามและคุณติ๊กด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ